เออร้อยแปดสิบผ่านไปอะสองร้อยจุดยอดครับสองร้อยเออสูสีได้ไม่ได้ก็เสียครับสองร้อยนี่อ่าฮะต่ำลงมาสองร้อยห้าวินาทีสองร้อยห้าวินาทีอะฟังต่อไป สหายพันปีเอสิบห้าสี่สิบหกสิบอีเขียวลูกพ่อเพชรซาอุบังไฟบางนี้ทุกตามหาน้องเพชรบังไฟโบราณบุรีรัมย์สี่สิบหกสิบไปลูกเอ้ย เอออืมอืมเอออะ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 อย่าดันอย่าดัน เออเบรกเออเบรกเอออะกาพอประมาณ บ่ทันสรุปเด้ออยากสิกล่าวในจังน้อยเด้อเด้อ
เป็นบรรยากาศคึกคักไปท่านผู้ชม
จะกล่าวในจังน้อยเอออยากจะดักได้เด้อเด้อเพชรซาอุเออเด้อเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งยูทูบเด้อเออนี่เด้อเมฆไล่นะครับดันดันใต้เมฆไล่นะครับนี่สิบยี่สิบห้าหนึ่งร้อยยี่สิบหายพันปี สหายพันปีห้าโอเคครับ นะครับเรียบร้อยยังเป็นไดเนาะท่านรองครับเรียนผ่านแล้ว พี่เลี้ยงคนสุดท้ายกล่าวถอยหลังลงจากฐานบอกพันแม่นั่งในธรณีเจ้าที่เจ้าทางมือนี้ลูกหลานทีมงานนกขอบดินนำทำคะแนนได้หลายๆด้วยเถิดฝากผลงานค่ายน้องใหม่นกขอบดินทำการจุดคะแนนเป็นที่เรียบร้อย เอาไปลูกออกไปลูกออกไปอย่าหยุดอย่าหยุดเออเออ ติดตามมันเยอะเพิ่มเลยเลยอะเบิ่งกันไปเอ้ยจะโตไปเลยโอเคแล้วก็ซื้อไปไปเอ่อ แต่ว่าเรื่องขั้นเขาเรื่องกับเรื่องของที่ก็ธรรมดาคือกันก็ได้ว่างไว้เบิ่งกันไปเออเอานะเอาพอประมาณพอปานกลางเออตำลงไว้ตำลงไปอ่าเบิ่งกันไปพี่น้องครับเดี๋ยวด้านซ้ายบ่สูงเนี่ยพี่น้องเออเบิ่งเด้อทิศเด้อเบิ่งเด้ออ่าเลขสามสิบไปฮอดห้าสิบอ่าเออ เป็นกันทุกผู้ทุกคนจะโตได้อ่าเมฆขาวแล้วนะเริ่มขาวชัดๆแล้วจะโตออกไปเวลาตอนนี้อ่าถ้าเลขสามสิบนะแพ้ไม่เป็นอ่าเอออ่าเป็นกันไปไม่ผ่านไปสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ รุ่นเอารุ่นเอาแต่เกิดปัญหามีปัญหาเกิดนี่เออเป็นหมวกถามบ่หมวก.